ตุลาคม รู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้กับสำรวจโลก สัตว์ป่าคลั่งสังหารโหด เรื่องสะเทือนใจที่เกิดขึ้นได้ทั่วโลก เผยเบื้องหลังสาเหตุการโจมตีมนุษย์ สัญชาตญาณการเอาตัวรอด และการปกป้องครอบครัว ในสารคดี โลกของสัตว์นักล่า ตอน พฤติกรรมที่รุนแรง ทูน่าแดง อาหารอันโอชะที่มนุษย์ใฝ่ฝัน การล่าที่ไร้ความปราณี กำลังคุกคามอนาคตของพวกมัน สัมผัสเรื่องราวการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดในสารคดี สุดยอดปลาทูน่ายักษ์ สำรวจความสามารถในการปรับตัวของชาวอาร์เมเนียน สู่การเป็นชนชาติชาวคริสเตียนอย่างแข็งแกร่ง และถือเป็นหนึ่งในชาติที่มีความเจริญทางอารยธรรมอันเก่าแก่ ในสารคดี อาร์เมเนีย ดินแดนแห่งเรือโนอาห์ แมว สัตว์เลี้ยงยอดนิยมอันดับต้นของโลก นักวิทยาศาสตร์จะศึกษาพฤติกรรมลึกลับของเพื่อนสี่ขา รวมค้นหาคำตอบว่าสัตว์ชนิดนี้อยู่อาศัยร่วมกับมนุษย์ได้อย่างไร ในสารคดี วิทยาศาสตร์ในตัวแมว เปิดประสบการณ์ใหม่ตลอดเดือนตุลาคมทางช่องสำรวจโลก Next Step สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้